ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้ค-แผงคอ ซ่อมมอไซค์อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ วันนี้มีโช้ค-แผงคอ2ตัวครับ อันนี้เป็นของ Yamaha N max ครับอันนี้ ส่วนอีก ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นของ Wave 110i ครับ วันนี้ค่อนข้างจะ ยากหน่อยทั้งสองตัวเลย N max นี่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเลย เดี๋ยวรอดไม่รอดเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เป็นยังไง เดี๋ยวผมมาเริ่มที่ตัว N max ก่อนครับ N max จะยากกว่า 110i สักนิดนึงครับ N max งานนี้ต้องเผาแก๊สครับ ถ้าไม่เผา เกรงว่าจะไปไม่รอดครับ คิดว่ามันจะฉีกมันจะขาดก่อนครับ ยามาฮ่าตระกูล N max แกนฟิลาโน่ไม่รู้มันเป็นอะไร แผงคอชอบขาด ผมยังเจอหลายตัวเนี่ย ต้องแก้ปัญหาด้วย การใช้แก๊สครับงานนี้ เพราะว่ามัน ถ้าไม่ใช้แก๊สขาดแน่นอนครับดัดคืนนี่ขาด 100% ครับขาดเพราะขาดไปหลายตัวแล้ว เนี่ยผมพยายามดูแล้วมันจะไปไม่รอดครับ แต่ว่างานเผาแก๊สเนี่ยผมพยายามหลีกเลี่ยงที่สุดเลยถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่เผาเลย ก็มีเหตุผลหลายอย่างนะ อย่างแรกก็คือ strength of material ครับความแข็งแรงวัสดุมันจะเปลี่ยนไป ทางดีหรือไม่ดีอันนั้นก็ ไม่รู้เหมือนกัน อีกอย่างต้นทุนมันจะสูงขึ้นครับ แต่ผมไม่ได้คิดราคาเพิ่มนะครับก็ เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับจะเผาหรือไม่เผาผมก็คิดราคาเดิมครับ แต่ว่ามัน หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงครับงานนี้ เพื่อจะว่าลูกค้าจะได้ใช้งานได้ต่อเนาะประหยัดต้นทุนของลูกค้า ไม่งั้นมันก็ ขาดมันก็ต้องเปลี่ยนแผงคอใหม่ พอผม เป่ามันมาประมาณนี้แล้วอะ มันก็ใกล้เคียงแล้วแล้วเดี๋ยวผมไป ดัดช่วยอีกนิดนึงครับมันก็จะ ทำให้ ใช้งานได้เนาะไม่ต้อง เปลี่ยน แต่ก็ไม่ใช่ว่ามัน เผาแล้วจะใช้งานได้ทุกคันนะครับ บางคันขาดมาแล้วเนี่ยครับ หรือว่าเป็นรอยขาดมา บ้างแล้วเนี่ยครับมัน การเผาช่วยอะไรไม่ได้นะครับบอกครับบางที FC นึกว่า โอ้ ของผมจะขาดแล้วเผาใช้ได้หมดไม่ใช่นะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับอันนี้มัน คือผมพิจารณาดูแล้วว่ามันพอจะเผาได้อยู่พอจะแก้ไขได้อยู่ แต่ถ้ากรณีที่มันไม่ได้จริงๆก็คือ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเดี๋ยวเราก็ทีนี้มันก็เข้าระบบแล้ว แนวแกนโช้ค-แผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอเหมือนเดิมแล้วครับทีนี้ครับเข้ามาระบบกันมานั่งไล่กันใหม่ มาเริ่มดัดหยาบกันใหม่ครับนี่ครับ ก็มาเช็ค คร่าวๆดูก่อนครับว่า ประมาณไหน เราเช็คแล้วเรารู้แล้ว ว่าฉากของโช้คมันไม่ได้เนาะ ทีนี้เราก็มาไล่เก็บครับ เก็บรายละเอียดครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอกับด้านหน้ามันก็ใกล้เคียงแล้ว นี่ฉากของโช้คแล้วครับได้มาฉากของโช้ค ก็วนไปวนมา3อย่างนี้ก่อนนะครับแนวแกนโช้ค-แผงคอและนาบฉากของโช้ค แนวแกนโช้ค-แผงคอและนาบฉากของโช้คเวียนอยู่แค่นี้ก่อนครับฉากของแผงคอไว้ทีหลังนะครับรอให้แนวแกนโช้ค-แผงคอและนาบฉากของโช้คมันได้ก่อน ค่อยไล่วนเก็บไปครับ ตอนจบไปเก็บฉากของแผงคอแล้วได้จบเลยครับ ครับก็ดัดไปครับวัดไปเช็คไปครับ ก็วัดแล้วดัดครับดัดแล้ววัดครับแนวแกนโช้ค-แผงคอเนี่ยครับต้องคอยเช็คไว้ตลอดนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าดัดครั้งหนึ่งมันก็หนีครั้งหนึ่งครับ อันนี้ก็ไล่เก็บครับแนวแกนโช้ค-แผงคอกับระนาบครับ วนอยู่อย่างนี้ครับวนไปวนมาจนกว่ามันจะได้หมดแล้วครับมันก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดครับค่อยๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาครับไล่เข้ามาไล่เข้ามา ให้มันใกล้เข้าใกล้เข้าครับ บางคันมันง่ายบางทีมันก็ง่ายครับบางคันบางทีมันยากมันก็ยากเหมือนกันเอาเรื่องกันครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอระนาบ ฉากของโช้ค มันได้แล้วครับใกล้เคียงแล้ว ทีนี้แกนแผงคอครับ มันยังไงแกนแผงคอมันตัวแกนแผงคอเองอ่ะมันคดอ่ะเหมือนในที่ท่านเห็นอ่ะในวิดีโอที่ท่านเห็นอ่ะ ต้องดัดตัวนี้ช่วยก่อนครับ ดัดตรงปลายของแกนแผงคอนิดนึงครับ ถ้ามันไม่ได้จริงจะใช้ไฟช่วยนะครับ ถ้ามันได้จริงถ้ามันได้ก็ไม่เป็นไรครับ งานบางอย่างมันไม่มีไฟมันใช้ไม่ได้ครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอและนาบฉากของโช้คผ่านไป อันนี้มาฉากของแผงคอครับ ดัดไปครับวัดไปครับเด้งไป บางทีเห็นมันยากครับดัดทีเดียวผ่านครับ บางทีเห็นง่ายๆดัด 4-5 ทียังไม่ได้ก็มีครับ ฉากของแผงคอได้แล้วครับเดี๋ยวย้อนมาเช็ค แนวแกนโช้คแผงคอและหน้าฉากของโช้คอีกครั้งนึงครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันตัว เวฟ 110i ครับ ก็เหมือนเดิมครับ เริ่มจากการดัดหยาบก่อนครับ รถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็มีจุดแข็งจุดอ่อนไม่เหมือนกันครับ เวฟแกนแผงคอจะไม่ค่อยขาดนะครับ 110i แต่ยามาฮ่าจะเจอบ่อยมากครับ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับ ไม่มียี่ห้อไหนเสียหมดไม่มียี่ห้อไหนดีหมดหรอกครับ จุดอ่อนของรุ่นนี้ อาจอยู่ตรงนี้ แต่จุดอื่นก็อาจจะเป็นจุดด้อยได้ครับ เดี๋ยวเรามาดัด หยาบกันก่อนครับสำหรับตัวเวฟ 110i ครับ เยอะสักหน่อยครับงานนี้ ผมดัดลุยเลยให้ฟังแล้ว วัดแนวแกนโช้คแผงคอครับงานนี้ ดัดไปวัดไปครับเล็งไป ตอนดัดหยาบนี่ลองกะกะดูก่อนเล็งดูก่อน ใกล้เคียงกัน แล้วเดี๋ยว หรือเดี๋ยวยกลงมาแล้วมาเช็คเดี๋ยวว่าอีกที วัดแนวแกนโช้คแผงคอครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดู เช็คแล้วก็ จำไว้นะครับว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้ แต่ที่แน่ๆตอนเนี้ย คือฉากมันไม่ได้ แนวแกนโช้คแผงคอแล้วหน้าฉากของโช้คไม่ได้ครับฉากของโช้คฉากของแผงคอเดี๋ยวเรามาดัดฉากของโช้คกันก่อนครับ แนวแกนโช้คแผงคอกับ ระนาบมันก็ใกล้แล้วใกล้เคียงแล้ว เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดของ ฉากของโช้คกันครับ ดัดแล้วเช็คดูครับ ฉากของโช้คมันได้แล้วครับเดี๋ยวย้อนกลับมา เก็บ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบอีกหนึ่งรอบครับ ได้ไปแล้วหนึ่งรอบครับตอนนี้มันก็กลับมาคืนค่ามาแล้ว นิดเดียวครับ ย้อนกลับมาเก็บ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบครับ โอเคครับแนวแกนโช้คแผงคอระนาบได้แล้ว ฉากของโช้คได้แล้วครับฉากของแผงคอก็ได้ อัตโนมัติเลยครับไม่ได้ดัดครับโอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ